วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสี่ พระสาโรธและพระอภิรักษ์ ก็ได้พา สามเณรสามเณร และ ผู้ใหญ่วัดหนองฟาน คุณใหญ่เอฟหนองฟาน สามเณรโอม
ตะลือเนี่ยตะลือ
ใครอีกที่นี่
ตะลือครับ
หลวงพี่สาโรธ <laughs> ไหนคนใหญ่น้องอ่าไหน คนใหญ่น้องฟานล่ะไม่ใช่คนใหญ่วัดหนองฟานอยู่ไหนวันนี้ นี่ก็คือคนใหญ่วัดหนองฟานนะครับคุณเอฟ แล้วก็นี่คือคนใหญ่วัดหนองฟานนะครับไม่ใช่เด็กวัดนะครับตอนนี้เขาโตแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นเด็กวัดนะครับตอนนี้ตอนตอนตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่วัดแล้วนะครับ <laughs> โยมเลินนะครับ
โยมเรือโยมเรือ
แล้วก็คือนี่สามเณรอะไรครับสามเณรวีออสออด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 นะครับโอ้ย กำลังช่วยหลวงพ่อหลวงพี่ กำลังช่วยหลวงพ่อหลวงพี่นะครับตกแต่งสถานที่นะครับปลูกต้นไม้ดอกไม้ประดับ วัดวาวัดให้สวยงามนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับ เนี่ยจะได้ไปเป็นชาวไร่ชาวนาลูกชาวไร่ชาวนาต้อง ลูกชาวไร่ชาวนาต้องทำไร่ทำนาเป็น
ห้องมันก็เจ็บ